พี่เลี้ยงหายชีวิตเวิ้งว้างไปหาหมอเดี๋ยว เปิดเพลงซะเพราะเลยนี่แน่รถบล็อกแม่ม
ตำรวจทำอะไรอ่ะคุณตำรวจทำอะไรอ่ะ
รถของคุณอาญาสมิธเนี่ยฮะเขาเป็นใครครับพอดีตรวจสอบยานพาหนะจากระบบแจ้งว่ารถป้ายทะเบียน ZIN 053เจ้าของคือคุณอาญาสมิธอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเละเทะเลยนะฮะไปทำอะไรมาครับเนี่ย
อุบัติเหตุนิดหน่อยอะ
อุบัติเหตุนิดหน่อยเหรอครับ
ไหนอะ
ขออนุญาตค้นรถหน่อยได้ไหมครับ
ถ้ามันขออนุญาตคนข้างไหนอะเขานอนพักรักษาตัวอยู่ข้างไหนอะ
แล้วทำไมเจ้าของรถถึงอยู่โรงพยาบาลล่ะครับ
เขาบอกอยู่ว่าเขาเนี่ยให้มามันอุบัติเหตุไงเห็นไหมมาถามเปียกปูนแล้วเปียกปูนจะรู้ไหมเนี่ยถามคนข้างไหนสิ
ก็เปียกปูนนั่งมาด้วยกันเปียกปูนก็น่าจะรู้สิ
เปียกปูนไม่ได้นั่ง
นั่นสินะ
มาตอนไหนอะ
เปียกปูนไม่ได้นั่งด้วยเหรอตอนเกิดเรื่องน่ะ
คุณตำรวจกำลังไอ้นี่เปล่าปักปั๊ม
ฉันจะช่วยนะเรียกฉัน
ถ้าให้
ว่า ท่านสิ
อะไรนะ
เราค้นตัว
อยู่ๆคุณจะมาขอคนตัวเปียกปูนได้ยังไงเปียกปูนไม่ได้ทำอะไรอะ
เรียกฉัน เรียกฉันลูกพี่สิ ฉันจะช่วยนะ
กรุณาให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ด้วยครับผม
เรียกฉันลูกพี่สิ
อะไรอะไอ้ตัวลงเรียกพงลูกพี่อะไร
ก็ค้นตัวเถอะนะ
เปียกปูนไม่ได้ทำอะไรผิด
ขอโทษนะฮะแบบนี้ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีกคุณเปียกปูนครับผมคุณจะหนีไปไหนฮะนั่นมันดาดฟ้าครับ
ไอ้อะเปียกปูนต้องมาหาพี่สาวอะ
คุยกันก่อนฮะ
เปียกปูนบอกนี่ไงคนที่เขาขับรถเขาอยู่นี่เขาอุบัติเหตุอยู่นี่แล้วอยู่ๆคุณจะมาขอคนตัวเปียกปูนได้ยังไง
คุณนั่งมากับเขา
คุณมาปักปั๊มได้ไงว่าเปียก
คุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วล่ะตอนนี้
คุณจะมาขอคนตัวเปียกปูนไม่ได้
คุณครับ นั่นถือว่าหลบหนีแล้วนะฮะ
จะไปไหนน่ะ
เดี๋ยวเปียกปูนให้ทุกอย่างอะไปเร็วๆ
จะให้ความร่วมมือกับพวกเขาไม่ได้นะครับเขาเป็นผู้ต้องสงสัยนะคุณ
ขอคนตัวเปียกปูนได้ยังไงอะไปเร็วๆไปลูกพี่ไป เร็ว
คุณตำรวจ
ไปไหม
ผมไม่หัวจะปวดกับเขา
ผมไม่เคยขออะไรเลยนะขอได้หรือเปล่าล่ะไอเด็กคนนี้น่ะฉันขอสั่งสอนเองได้หรือเปล่า
จะให้ผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้งั้นเหรอครับ
ให้ค้นตัวเลยแล้วกันนะ อยากได้เท่าไหร่ล่ะ
ไม่ฮะ
ขอเธอครั้งเดียวแล้วกันนะ
ขอครั้งเดียวนะฮะ
ฉันจะไม่ขออะไรอีกเลยนะถ้าเจอผู้ต้องสงสัยคล้ายเธออีกรอบจับเธอได้เลยนะ
ผมเองก็ไม่ได้เจอคาหนังคาเขา
นี่เรื่องต้องคุยกับ
จริงๆอะเขามาค้นตัวเปียกปูนไม่ได้อยู่ๆคุณก็จะมาขอค้นตัวเขามั่วซั่วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยไง
แล้ว เอาเป็นว่ายังไงผมจะติดต่อคุณไปนะคุณตำรวจ
ครับครับครับหัวจะปวดแล้วครับตอนนี้คงต้องไปขอยาพาราที่หมอกินแล้วฮะเชิญครับ
แต่คนนี้มันต้องโดนฉันสักครั้งหนึ่งแหละ
จับสิจับไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์น่ะเล่นคนนี้ดีกว่าเขาชื่ออาญาชมิตใช่ไหมหัวจะปวดผมจะไปยึดรถเขาก็ไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย คุณหมอยูครับขออนุญาตครับ
คะ
คนไข้คนนั้นคุณอาญาใช่ไหมครับอาญาสมิธ
ใช่ค่ะคุณอาญา
ผมคงต้องขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวหน่อยนะคุณอาญาครับผม คุยกับผมก่อน อาจจะต้องขออนุญาตควบคุมตัวคุณก่อนสักครู่นะครับ
ง่วงอ่ะ
ขอไปพักผ่อนสักครู่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันที่สน.นะครับ
เรื่องอะไรคะ
คุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วล่ะครับ
ผู้ต้องสงสัย
ตอนนี้
ทำร้ายร่างกายประชาชนล่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเขาง่วงเฉยๆ
คาหน้าคาตาเลยถ้าพวกยาคนพี่อาญาล้มเลยอะ
เขาบอกเขาขอตัวไปนอนแล้วเขาจะมาสอนอไหมผมไม่ไว้ใจว่ะ นอนบ้านแฟรงค์ <laughs> สภาพ เขาบอกว่าขอตัวไปนอนก่อน คือสภาพรถมันเหมือนมากนะคุณไปโรงพยาบาลให้หมอยูรักษา ผมเมมเบอร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอน่าจะเบอร์นี้แหละ โทรมั่วแป๊บสวัสดีครับหมอยูใช่ไหมครับ
ตำรวจ ใช่ค่ะไม่ค่ะ
สอบถามหน่อยฮะผู้หญิงคนไข้ที่ชื่ออายาสมิธคนเมื่อกี้ครับเขาไปโดนอะไรมาฮะ
เหมือนข้อศอกจะเป็นแผลถลอกนะคะ
เขาบอกไหมครับว่าเกิดจากอะไร
เหมือนจะไปเล่นซนมาค่ะกับเด็กผู้หญิงคนที่ชื่ออะไรนะเปียกปอนหรือเปล่าคะ
เปียกปอนใช่ไหมครับ
ไปเล่นซนด้วยกันมาแล้วก็มีข้อศอกถลอกนิดนึงอะค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ยรักษาอาการนานมากเลยครับมีมากกว่านั้นไหมฮะ
พอดีว่าเคยรู้จักกันนะคะก็เลยคุยกันนานนิดหน่อยถามสารทุกข์สุขดิบกันเยอะไปหน่อยอะค่ะ
เห็นว่ามันนานเกินไปก็ดูแปลกๆนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องรถไหมครับว่าเขาไปทำอะไรมากับตัวรถ
อ่า แค่พูดว่าไปเล่นโซนมาแล้วก็แผลถลอกนิดหน่อย
แล้วรถเขาพังนี่เกิดจากอะไรพอจะทราบเล่นซนถึงรถพังเลยเหรอ
ส่งหมอ เอ๊ะยูไม่ได้เห็นรถเขาเลยอะพอหันมาอีกทีเขาก็อยู่ที่หน้าห้องตรวจแล้วอะค่ะ
คุณยูไม่เห็นตอนที่เขาวิ่งเข้ามาเลยเหรอครับ
เออ พอดีว่าคุยกับหมออาคิมิอยู่ข้างหลังนะคะแล้วเขามากดกิ่งก็เลยเข้าไปรักษาเลย
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับผม
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
ครับหลับนานไปนะกระโดดออกหน้าต่างหนีไปหลังบ้านแล้วมั้ง คดีเก่าไม่เคลียร์คดีใหม่มาอีกแล้วนี่คุณ ทาวิทครับคุณไปทำอะไรที่หน้าสน.ครับเมื่อวานสิขับรถเร็วมากเลยนะคุณจังหวะที่เกิดเหตุปล้นบ้านพอดีด้วย
เมื่อวาน ผมรีบนะ
รีบไปไหนฮะ
ไปหาเพื่อนนะ
เพื่อนชื่ออะไรครับ
ครับนะ ไปเพื่อนอยู่
ชื่ออะไรนะฮะ
เก็บคุณครับ
ไปหาเพื่อนชื่อเปียกปูนด้วยสักครู่ครับ
Run.
อุ้ยคุณอาญาครับจะไปไหนฮะ เปียกปูนครับคุยกันก่อนครับ กรุณาจอดรถด้วยครับ ให้ความร่วมมือด้วย โอ้ย คุณครับจอดด้วยรถผมแข็งแรงนะฮะ เห็นแบบนี้รถผมค่อนข้างถึกเอา รถผมแข็งแรงแต่มันใหญ่ไปหน่อยคุณทาวิสนั่นมันโจร อ้าวหาย อีทาวิสก็หายบอกไปหาเพื่อนเพื่อนชื่อคุณอาญาอย่างกับนัดแนะกันมาเนี่ยตั้งหลักแป๊บเดี๋ยวคุณดอบบี้มาจะฟ้องให้ยับ อะไรอะ นี่มันกลางสี่แยกนะคุณไม่สิกี่แยกวะ กะมาเล่นเลยสินะ กะ ดู แหมรถมันเลี้ยวง่ายโถขี้โกงรถผมมันเลี้ยวยากนะคุณ เอาหายเก่งนักนะเราอย่างน้อยมีตำรวจช่วยสักคนก็ยังดีอ้อใช่คุณนัทหรือผมโดนรับน้องอยู่วะถ้าจะรับน้องแบบนี้ผมว่าผมลาออกดีกว่าตายสิซ่อมรถแป๊บ ยับเยินเหมือนหน้าตาผมเลยตอนนี้รถบ้ารถบอนี่เฮ้ยรถตำรวจเลยไม่รู้โคตรกากเลยไล่โจรชนโจรชนรถโจรก็ไม่พังรถตำรวจพังแทนแถมไม่พอช้ากว่าก็ช้าเลี้ยวก็ยากโอ้ขากระเพกอีกตูหมอ ช่วยดูขาให้ผมหน่อยครับพอดีล่าโจรเมื่อกี้น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
อ๋อได้ค่ะไม่ทราบว่าโดน
ข้อเท้าอะครับผมถ้าไม่พลิกก็แพงครับแต่ไม่ถูกแน่นอนนะคอมมานเดอร์ยังพอจะคุ้นครับผมอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะฮะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วค่ะคุณอาริสสวัสดีครับ
เออ
มาทำอะไรโรงพยาบาลครับเนี่ย
อ่านนะคะ
อันนี้เพิ่งเอาติดหรือเปล่าครับเนี่ย
มันติดนานแล้วค่ะคุณหมอเขาจะเบิกรถไม่ได้นะคะ
อ๋อขอบคุณครับผมจะได้ไม่ทำอีกครับ
วันนี้มีไปเจอเหตุอะไรมาคะ
คงต้องรบกวนคุณอลิสนั่งก่อนนะ
เรื่องยาวเหรอคะ
จะพยายามเล่าให้สั้นที่สุดครับแต่ยังไงมันก็ยาวอยู่ดีอันนี้เรื่องแรกนะครับคุณอลิสพอจะคุ้นเคยกับคุณหรือว่าเคยเห็นนะครับคุณอาญาสมิธกับ
อ๋อ
คุณเปียกปูนไหมครับ
คุณอายาสมิธเหรอคะเป็นลูกสาวของคุณจอห์นสมิธเจ้าของไร่ฟาร์มองุ่นกับไวน์ส่งออกตอนนี้นะคะ
แล้วคุณ ผมเจอรถของเขาอะครับสภาพยับเยินแล้วก็ก่อนหน้านั้นตอนที่ผมกำลังไล่ล่าเริ่มเรื่องก็คือผมก็ลาดตระเวนแล้วก็มีเหตุปล้นจี้เกิดขึ้นประมาณ3จุดในเวลาที่ไล่เลี่ยกันครับผมเลยคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายน่าจะ3คนนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ก็ยังอยู่ในช่วงไล่ล่าครับมีรถอยู่คันหนึ่งครับคันสีขาวมั้งแล้วก็มีเส้นสีดำตัดตรงกลางรถตอนนั้นตอนไล่ล่าก็เหมือนบาดเจ็บมาขาข้อเท้าพลิกผมก็เลยไปโรงพยาบาลพอถึงโรงพยาบาลเจอรถคันนั้นนะครับจอดอยู่ที่จุดจอดรถของโรงพยาบาลตอนแรกก็ไม่มีคนนะครับอยู่ดีๆคนที่ชื่อเปียกปูนครับเขาก็มาบอกว่าอะไรนะยุ่งอะไรกับรถของพี่สาวเขาหรือเพื่อนเขาอะไรสักอย่างนึงเลยฮะ
น่าจะน้องสาวเขาหรือเปล่าคะ
น้องสาวเขาใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นปูนเปียก
ใช่ค่ะ จากประวัติเขาจริงๆหรือเปล่าคะคือเขาเป็นน้องสาวบุญธรรมของคุณแม็กซ์นะคะที่อยู่ร้านคาบาร์เก่าคือคุณแม็กซ์เป็นภรรยาของคุณวันเป็นเจ้าของของ
คุณ แม็ก
ขับกาแล็กซี่อะค่ะน่าจะพอรู้จักกับกาแล็กซี่เนาะ
อ๋อ ที่เคยก่อเรื่องเมื่อ5 ปีก่อนใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะ
โอเค
แล้วเขาก็เป็นน่าจะนับถือคุณจรเป็นเหมือนลุงมั้งคะค่อนข้างจะป่วนนะคะ
โอเคครับนั่นแหละครับเอากลับมาที่เรื่องโรงพยาบาลต่อมันเป็นรถต้องสงสัยคันเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามจะเรียกให้เขามาเรียกให้เขาจอดเขาก็ไม่จอดเหมือนจะมีการชนรถเจ้าหน้าที่ขัดขืนการจับกุมสารพัดข้อหาเลยครับตั้งคดีไม่ทันเลยแล้วก็จากนั้นก็คลาดสายตาไปนะครับเพราะว่ารถพังก็เลยคิดว่าอยู่ในช่วงนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเรียกหมายจับได้ใช่ไหมครับไม่ต้องเรียกหมายเรียกแล้วมั้งเพราะว่ามันชัดเจนมากๆเลยครับพอดีมีจังหวะหนึ่งผมลงรถไปสามารถตรวจสอบทะเบียนได้อะไรเงี้ย ก็เลยทราบชื่อมาว่าเป็นของรถของเขาครับ เราสามารถเรียกได้เลยใช่ไหม
อืมคือถ้าเรียกมาตอนนี้คือมันไม่มีหลักฐานแล้วไงคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นณตอนนั้นที่ขอค้นตัวหรืออะไรเงี้ยถ้าได้หลักฐานก็คือดำเนินคดีได้เลยแต่เนี้ย
ใช่
แต่นี่คือเหมือนเราปล่อยไปแล้วอะค่ะมันไม่มีหลักฐานอะไรแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรมันจะกลายเป็นว่าเราเป็นคนผิด
ฮะ ผมขอเขาค้นตัวช่วงหนึ่งด้วยครับพยายามแล้วครับด้วยความที่เป็นตำรวจใหม่ด้วยแล้วก็พยายามที่จะจับกุมแต่ก็ไม่มีหลักฐานสุดท้ายแล้วก็เลยเหมือนวิ่งกันว่อนนะครับเขาปุ๊บป่วนๆจริงๆแล้วฮะวิ่งว่อนโรงพยาบาลเลยเหมือนกัน
อืม จริงๆ ถ้าจะขอค้นตัวใครนะคะแนะนำว่าให้เป็นเหตุซึ่งหน้าดีกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ๆเราไปขอค้นตัวมั่วมันจะกลายเป็นว่าไปขอค้นตัวมั่วมันจะกลายเป็นเหมือนเราไปปักปำเขานะคะเขาเรียกว่าอะไรนะหมิ่นประมาทเลย
เออ
งั้นก็แสดงว่าสรุปเรื่องเคสของคุณอาญากับคุณปูนเปียกก็ปล่อยไปใช่ไหม
เขาชื่อเปียกปูนไม่ใช่เหรอ
ครับผมเรียกปูนเปียกรู้สึกว่าน่าจะเข้ากับเขามากกว่านะไปที่ไหนที่นั่นเปียกตลอดเลย
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุซึ่งหน้าเนอะขอดำเนินคดีค้นตัวเลยอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยไปแล้วก็คือเหมือนเราไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปจับเขาแล้วอะ บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะ
เพลงก็เพราะครับ มันไม่น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลน่าจะเปลี่ยนโรงพยาบาลเป็น ชายหาดอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ที่คาลิสโตก็ดีนะครับตรงนั้นก็ใช้ได้เลย
เหมือนโหยหาการพักร้อนนะคะดูเหนื่อย
อ่าจะดีกว่านี้ครับถ้ามีพี่เลี้ยงอยู่ด้วย
ๆเดี๋ยวเขาก็คงเข้ามานะคะ
หวังว่างั้นนะครับ
เป็นคู่หูเหรอคะช่วงนี้
เหมือนหัวหน้ามอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยงใช่ครับประมาณนั้นเป็น buddy ก็ได้เลย
อืมแล้วถ้าอย่างนี้คือเขาสอนอะไรบ้างหรือยังอะคะ
อ๋อก็พื้นฐานทั้งหมด น่าจะครบแล้วครับแต่ ถ้ามากกว่านี้ผมก็คงจะเป็นเรื่องคดีที่แบบ ที่มันซับซ้อนซับซ้อนหน่อย
อ๋อโอเคค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปอะค่ะ
ใช่ผมก็เลยเข้าใจว่ามันบางอย่างมันก็ต้อง เจอกับตัวมันจะ 100%กว่าประมาณนั้น
มันจะเข้าใจกว่า
ใช่
อืตอนแรกลิสว่าจะรับน้องคุณพร้อมกับ อีกคนหนึ่งคุณตำรวจใหม่เหมือนกันชื่ออะไรนะคะอาเธอร์หรือเปล่า
ใช่ครับคงจะยากครับคุณอาเธอร์เขา ล่าสุดเพิ่ง inbox เข้ามาว่าแทบจะไม่ ได้ กลับมาดูแลเมืองเลยครับ ก็ดีธุระทางครอบครัวค่อนข้างเยอะเลย
อืม คนเดียวไหวไหมคะถ้าจะโดนรับน้องนะคะ
ถ้ามันนานเกินผมก็จำเป็นนะครับ
ก็ลองดูค่ะสนุกอยู่นะคะ
อ่ะ
ฝนตกสละ
ตกสละ <chuckles>